กลับมาดูอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นความเดือดร้อนความหวาดกลัวของชาวบ้านเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะในอำเภอวังจันทร์
ครับ อืม อืม
เมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะที่บ้านของคุณถนอมกรึกหากิจ คุณถนอมมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ไปบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านของคุณสุขุมนาคนวลนะครับเป็นเจ้าของเล้าหมูเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้นี่ฮะนี่หมูของเขา เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อคืนนี้ที่บ้านประมาณสักตีหนึ่งมีเสียงสุนัขเนี่ยเห่าเสียงดังเลย
อืม
ก็เลยเอ๊ะมันมีอะไรผิดสังเกตตื่นขึ้นมาดูเอาไฟฉายส่องไปที่เล้าหมูนะครับปรากฏว่าเห็นสัตว์สีดำตัวใหญ่มีหางยาว แล้วพอส่องไฟไปมันก็หันหน้ามาแววตาสะท้อนกับแสงของไฟเนี่ยนะฮะ ก็แววตาเนี่ยนะฮะเป็นสีเขียวเลยแล้วก็จ้องมองมาแต่ว่าที่ปากของมันเนี่ยนะขย่ำคอลูกหมูอยู่
อืม
พอเห็นแสงไฟวาบเข้ามาก็เลยปล่อยตัวลูกหมูแล้วก็กระโจนหนีไปนะครับเข้าไปดูในเล้าหมูก็ปรากฏว่าลูกหมูเนี่ยนะถูกสัตว์ชนิดนี้ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเสือดำนะฮะขย่ำที่คอนะครับเป็นบาดแผลเบอะเลยนะฮะนอนร้องครวญครางนะฮะส่วนลูกหมูตัวอื่นนะฮะอีกตัวหนึ่งก็ถูกกรงเล็บเนี่ยนะฮะตะปบเข้าที่ใต้ตานะครับ คุณพิทักษ์ยิ่งยงหัวหน้าสัตว์พิทักษ์ป่าศรีรามันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยนะมาดูแล้วก็บอกว่าต้องหาทางแล้วเพราะว่าถ้าเป็นเสือดำจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะออกหากินในเวลากลางคืนแล้วชาวบ้านแถวนี้เนี่ยนะฮะเขาต้องออกมากรีดยางด้วยนะครับ
ครับ
คุณบันเทิงสุขแพทย์นะครับอาชีพกรีดยาง บอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นสุนัขพันธุ์ฝรั่งของคนของคนอื่นนะฮะมากินไก่ของชาวบ้าน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะเป็นเสือดำจริงๆนะครับ คุณพิทักษ์ยิ่งยงนะฮะหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าศรีละมันเนี่ยบอกนะครับว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีลิงแสมที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ในวัดหนองม่วงถูกเสือดำปีนขึ้นไปกินไปกัดกินจนตายนะครับแล้วก็สำรวจดูรอบๆที่เขาเชื่อว่าเป็นเสือดำเพราะว่าไปเจอรอยเท้านะฮะเจอรอยเท้า แล้วคาดว่าเป็นรอยเท้าเสือแน่แล้วที่สำคัญเนี่ยนะฮะรอยเท้านี้มีสองขนาดเข้าใจว่าเป็นเสือสองแม่ลูกนะฮะ
อืม
แต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าไปพบรอยเท้าแห่งนี้อยู่ข้างๆกับโรงเรียนบ้านหนองม่วง
ครับ
โอ้โหตอนนี้เขาเลยกลัวกันใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า
อืมใช่
มันมันใกล้กับเด็กนักเรียนมากถ้าหากว่าไปเจออยู่ ข้างๆโรงเรียนบ้านหนองม่วงนะฮะตอนนี้ทางผอ.โรงเรียนก็ ต้องมีการจัดเวรเฝ้ายามดูนะครับในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็คอยกำชับครูด้วยว่าให้ดูแลเด็กนักเรียนให้ดีๆแล้วก็สั่งเด็กนักเรียนด้วยว่าเวลาจะกลับบ้านเนี่ยก็ต้องเดินกลับกันไปเป็นกลุ่มๆนะฮะเลิกแล้วให้รีบกลับบ้าน
อืม
นี่นะฮะ ก็เป็นที่หวาดกลัวของเด็กนักเรียนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะฮะเพราะว่าเขาต้องตื่นแต่เช้ามืดไปกรีดยาง แล้วมันมีสองตัวด้วยเป็นแม่ลูกนะฮะ
ครับ เสือดำ
เป็นเสือดำ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังหาทางจับอยู่
ครับ
ยากยาก
จับยากนะ
อืม
มาถึงเรื่องของข่าวลือหน่อยนะครับ ก็มีข่าวลือเกิดขึ้นเกี่ยวกับข่าวการเมืองอะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวปรับครม.วันนี้เห็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ข่าวใหญ่เลยนะฮะ
อืม
นักข่าวก็เลยไปถามคุณยิ่งลักษณ์วันนี้บอกว่า เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องกระแสข่าวปรับครม.เนี่ย นายกว่ายังไงบ้าง ก็ปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์วันนี้เนี่ยนะฮะสีหน้างุนงง แล้วก็งุนงงฮะ
งุนงง งง
แล้วก็ยิ้มให้กับผู้สื่อข่าว แต่ว่าไม่ตอบคำถามนะฮะ
ยิ้มแบบงง
ยิ้มแบบงงๆ แบบนี้
ต้องทำท่าด้วย
ก็คงอย่างนั้นนะ คือคุณยิ่งลักษณ์วันนี้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไง ไปขึ้นแท่นรับความเคารพจากตำรวจหญิงกองเกียรติยศเนี่ยฮะ ก็ พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องปรับครม.ปุ๊บงงเลย งงแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็เดิน ผ่านกลุ่มผู้สื่อข่าวออกไปที่หน้าอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไปขึ้นแท่นรับความเคารพเลยนะฮะ ก็ไม่ตอบคำถามอะ แต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็มีคนที่เข้าข่ายว่า จะถูกปรับออกเนี่ย ที่มีชื่อเป็นข่าวเมื่อวานนี้อยู่ สามสี่ ชื่อใช่ไหม มีคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีมีคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณ มีคุณประชาประสบดีนะฮะ มีคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์วันนี้นักข่าวไปถามบางคนนะฮะ ที่มีชื่ออยู่ในข่ายนะฮะอย่างคุณประชาประสบดีนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยวันนี้ก็บอกว่าการปรับครม.ก็เป็นเรื่องของนายก แล้วแต่ว่าจะดำเนินการตามความเหมาะสมตัวเองก็เป็นผู้แทนราษฎรแบบสู้งานไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ทำหน้าที่ได้นะฮะก็ตอบแบบกลางๆคุณวิเชษฐ์ที่มีกรณี เรื่องของ ถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าไม่มีความกังวล ก็จะทำหน้าที่ระหว่างดำรงตำแหน่งให้ดีที่สุดโดยเฉพาะกรณีการถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ถูกปรับออกยืนยันบอกว่าผ่านที่ผ่านมาได้ชี้แจงรายละเอียดไปทั้งหมดแล้วดังนั้นกระบวนการจึงอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของกกต.ที่จะพิจารณาแล้วก็ส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดคุณสมบัติว่าจะออกจากการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่นะฮะ แล้วก็มีคุณจารุพงศ์วันนี้ก็ไม่ตอบคำถามนี้
อืม
ก็ คอยดูคอยจับตาดูนะฮะ
ครับ
ว่าคนที่มีชื่อโดยเฉพาะจะโดนปรับออกเนี่ยนะฮะ สุดสัปดาห์นี้อาจจะไม่อยู่ในเมืองไทยก็ได้
ทำไมฮะ
อาจจะบินไป แถบเนี้ย <laughs> บินไปยิ้มงงๆไปยิ้มงงๆวันนี้
เหรอ
คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะครับได้สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้พูดถึงเรื่องที่เกิดกรณีคลิปสสกดบัตรแทนกันในระหว่างการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวนะครับ ได้แถลงข่าวเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยนะครับ ให้หาตัวคนที่กดบัตรในคลิปให้รับผิดชอบกับการกระทำนี้นะครับเพราะว่ามันผ่านมาสิบกว่าวันแล้ว พรรคเพื่อไทยไม่มีปฏิกิริยาใดๆในเรื่องนี้เลยเงียบเลยนะฮะ
ครับ
ประหนึ่งว่ามันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะฮะในคลิปนี้ยืนยันว่ามีสสที่ไปรับบัตรจากสสที่กดบัตรแทนเนี่ยก็คือนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยซึ่งเจ้าตัวยอมรับมีนายคมเดชชัยศิวมงคลสสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยทั้งสองคนนี้แม้จะไม่ได้กดบัตรแทนกันแต่ก็ไปรับบัตรจากสสคนที่กดบัตรแทนกัน ดังนั้นคุณบุญยอดก็ขอให้สสทั้งสองคนนี้คุณยุทธพงศ์และคุณคมเดช กรุณาเปิดเผยบุคคลที่กดบัตรแทนกันด้วยว่ามันคือใคร
อืม
อืม
และขอเรียกร้องให้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้รับผิดชอบกับการกระทำนี้เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญพรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและศาลก็รับไว้แล้ว
ครับ
นะฮะไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะทำให้เงียบนะฮะทุกฝ่ายเงียบ
ครับ
เราอย่าลืมนะฮะพนักงานบริษัทที่เขาต้องกดบัตรอะไรกดบัตรเข้ากดบัตรออกนี่นะฮะ เขายังเขียนเอาไว้เลยถ้าเกิดกดบัตรแทนกันเนี่ยไล่ออกนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะไล่ออกนะฮะ หรืออย่างกรณีที่ไปสอบในสิบแทนกัน
ครับ
พวกแก๊งไปสอบครูแทนกันใช่ไหมฮะ อันนั้นก็ผิดกฎหมายนะฮะ
ทุจริต
ทุจริต
ครับ
แต่นี่กดบัตรแทนกัน
ครับ
อืม
นะฮะกดบัตรแทนกันนี่มันจะไม่มีอะไรเลยเหรอมันจะเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอฮะ
อืม แล้วกฎไม่ใช่กฎอะไรนะกฎเพื่อที่จะลงมติในกฎหมายสำคัญนะ
ใช่ฮะ
เออ ก็สรุปว่าคนที่คนที่เป็นคนเสียบเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่
แต่คนที่เดินเอาบัตรมาให้เนี่ยรู้แล้ว
เออ
อืม
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะวันนี้คุณคำนูนสิทธิสมาน สวสรรหานะครับได้ยื่นเรื่องให้กับคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภานะครับที่มีคุณสายกังกเวคินสวสรรหาเป็นประธานนะครับขอให้มีการตรวจสอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสวเพราะพบว่าสำเนาร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมนะฮะตามที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำแจกให้กับสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะมีเลขรับเนี่ยนะฮะ ยี่สิบทับสองห้าห้าหก ไปตรงกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับจริงที่มีนายอุดมเดชรัตนเสถียร และคณะยื่นต่อประธานรัฐสภานะครับสำเนาที่ทำแจกก็มีเลขลับเดียวกันหมายความว่าเอกสารทั้งสองฉบับจะต้องมีเนื้อหาข้างในเหมือนกันเพราะว่าเลขมันเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่คุณคำนวณบอกผมไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามีการเพิ่มเนื้อหาสองจุด ก็คือมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าวงเล็บเก้า มาตรานี้บอกเอาไว้ว่าบุคคลที่มีคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสวจะต้องไม่เป็นรัฐมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นซึ่งไม่สาซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือเคยเป็นแต่พ้นจากตำแหน่งนี้มาแล้วนะฮะแต่ฉบับสำเนามีการเพิ่มเติมเนื้อหาให้สวได้รับข้อยกเว้น
อืม
เออมันเป็นไปได้ยังไงนะฮะว่าฉบับจริงกับฉบับสำเนาเนี่ยเลขลับเลขเดียวกันเลย ยี่สิบทับสองห้าสองหก แต่เนื้อหาไม่เหมือนกัน
อืม
เหมือนเราเอากระดาษแผ่นนี้ไปถ่ายเอกสาร
เออ
แต่ปรากฏว่ามันไม่เหมือนกัน เออมันงงไหม
เออพิลึก
ผีหลอกแล้วนะฮะ ส่วนมาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสองนะครับก็มีการแทรกเนื้อหาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ให้ยกเว้นสวที่สิ้นสุดยังไม่เกินสองปีสามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ก็เท่ากับว่าเป็นการปลดล็อกให้กับสวทั้งที่หลักการของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องการให้สวมาจากการเลือกตั้งแต่กลับมีการให้ดำรงตำแหน่งต่อเนื่องนะฮะร่างนี้เป็นร่างปลอมหรือญัตติปลอมหรือไม่ ซึ่งในรัฐธรรมนูญไม่ได้มีข้อบัญญัติไว้ว่าให้รัฐสภาโหวตรับญัตติปลอมถือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้อาจผิดต่อข้อกฎหมายก็ขอให้กรรมาธิการนั้นได้มีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วคุณไพฑูรย์คุณไพบูลย์นิติตะวัน ก็บอกว่าผมดูเอกสารนี้แล้วนะฮะ ก็ ปรากฏว่ายังมีการพบความผิดปกติอีกสามจุดนะฮะ ฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ความบกพร่องแต่น่าจะเป็นเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการอะไรนะฮะถึงได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาแบบนี้นะครับ
อืม
นี่ก็กรรมาธิการมีมติเป็นเอกฉันท์รับเรื่องนี้ไว้พิจารณานะครับ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่นะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับ Tesco Lotus Tesco Lotus ครบรอบกี่ปี ที แอล หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ที แอล สอง สิบเก้า ปี พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ ศูนย์หกหกหก รับบัตรของขวัญมูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน ห้ารางวัลต่อสัปดาห์